การฆ่าล้างในหมู่เครือญาติในพระราชวังคองบองของพม่าในสมัยก่อน ตำนานที่เล่าต่อกันมาว่าเป็นเรื่องจริง การแย่งชิงอำนาจในราชสำนัก คุณคิดว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ วันนี้ดาวลูกเป็ดพาย้อนเรื่องราวไปด้วยกันกับรายการความเก่าเล่าใหม่ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความเก่าเล่าใหม่จากทางช่องดาวลูกเป็ด ก่อนไปชมกันฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม หรือสมัครสมาชิก และส่งสติกเกอร์ Super Thanks ให้กำลังใจดาวลูกเป็ดได้นะครับ เรื่องราวของพระนางศุภยลักษณ์หรือศุภยาลัตพระมเหสีของพระเจ้าทีบอแห่งพม่า มีบันทึกและคำสัมภาษณ์ทางอ้อมจากนักประวัติศาสตร์และชาวตะวันตกที่ได้พบพระนางหลังสิ้นอำนาจ ซึ่งหนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดครับ คือเหตุการณ์การสังหารหมู่ในราชวงศ์คองบอง หลังจากที่พระเจ้าทีบอขึ้นครองราชย์ในปีพุทธศักราช 2418 หรือปีคริสตศักราช 1878 นั่นเองครับ โดยเหตุการณ์สำคัญที่ทุกคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก นั่นก็คือการฆ่าญาติพี่น้องในวังคองบอง หลังพระเจ้ามินดงสิ้นพระชน มีเชื้อพระวงศ์หลายพระองค์ที่มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์ มีหลายบทความที่มีนักบันทึกเขียนไว้ กล่าวว่า พระมเหสีศุภยลักษณ์และพระมารดา พระนางอเลนันดอร์ วางแผนกำจัดเชื้อพระวงศ์ทุกพระองค์ที่อาจจะเป็นภัยต่อราชสมบัติของพระเจ้าทีบอ มีการสังหารพระราชโอรสและพระราชธิดาของพระเจ้ามินดงมากกว่า 80 ชีวิต โดยเฉพาะเจ้าชายผู้มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์ โดยโศกนาฏกรรมในหน้าประวัติศาสตร์พม่าปีพุทธศักราช 2422 ช่วงที่พระเจ้าทีบอครองราชย์โดยท่ามกลางเสียงมโหรีบรรเลงกึกก้องไปทั่วพระราชวัง มีเสียงกรีดร้องโหยหวนที่ไม่มีใครได้ยินของเชื้อพระวงศ์พม่ามากกว่า 80 คน และแน่นอนกว่าผู้อื่นจะรุ่งรู้ถึงเหตุการณ์สังหารหมู่ในครั้งนี้ เหล่าองค์ชายองค์หญิงและบรรดาสนมต่างก็พบจุดจบอย่างน่าเศร้า ทั้งนี้ยังไม่มีหลักฐานประจักษ์ว่า พระมเหสีศุภยลักษณ์และพระมารดาพระนางอเลนันดอร์เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์สังหารหมู่เหล่านี้หรือไม่ แต่แน่นอนว่าผู้ที่ได้รับประโยชน์จากการจากไปของเหล่าเจ้าชายเจ้าหญิงทั้งหลายนั้น ล้วนแล้วแต่จะเป็นการดีต่อการครองราชย์ของพระเจ้าทีบอ พระสวามีของพระนางศุภยาลัตโดยทั้งสิ้น บทสัมภาษณ์จากนักบันทึกประวัติศาสตร์ชาวตะวันตกได้กล่าวว่า หลังจากที่พม่าตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษในช่วงปีพุทธศักราช 2428 พระเจ้าทีบอและพระนางศุภยาลัตถูกเนรเทศไปยังเมืองรัตนคีรีในอินเดีย และมีบันทึกว่าผู้สืบข่าวและเจ้าหน้าที่อังกฤษบางคนได้เข้าไปสัมภาษณ์พระนาง บันทึกของ Lady H.T. White ปี 1890 มีการจดคำพูดของพระนางศุภยาลัตไว้ดังนี้ โดยถอดบทความเป็นภาษาไทยว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวังไม่ได้เกิดจากความโหดร้าย หากแต่เป็นความจำเป็นของราชบัลลังก์ หากฉันไม่ปกป้องพระสวามีของฉัน วันนี้พม่าอาจไม่มีราชาด้วยซ้ำ และยังมีอีกตอนหนึ่งของบันทึกของเจ้าหน้าที่อังกฤษผู้หนึ่งที่เข้าเฝ้า กล่าวว่า พระนางตรัสด้วยเสียงสงบว่า พวกเขาซึ่งในที่นี้หมายถึงเชื้อพระวงศ์ที่ถูกสังหาร ล้วนเป็นคนใกล้ชิด แต่ในราชสำนักไม่มีสิ่งที่ชื่อว่าความใกล้ชิด มีแต่ความมั่นคงของอำนาจเท่านั้น พระนางศุภยาลัตเคยให้สัมภาษณ์นักข่าวภายหลังว่า การกล่าวหาว่าพระองค์ทรงสังหารญาติพี่น้องเป็นเรื่องไม่จริง พระนางตรัสว่าทรงเป็นเพียงเด็กอายุ 19 พรรษา ขนาดได้เป็นราชินี และไม่ทรงสั่งให้สังหารใคร ทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าอาจเป็นพระนางอเลนันดอร์ พระมารดาที่เป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลังหรือไม่ คำกล่าวของพระนางศุภยาลัต พระนางกล่าวว่า ที่เขาเชื่อมันไม่ใช่เรื่องจริง ฉันไม่ได้สั่งฆ่าพวกเจ้านาย ตอนได้เป็นราชินีฉันยังเด็กอยู่เลย นี่คือคำกล่าวของพระนาง คำกล่าวนี้ช่วยแก้ต่างให้กับพระนาง จากข้อกล่าวหาที่ว่าทรงเป็นผู้บงการสังหารญาติพี่น้องในราชสำนัก และจากคำให้การนี้ทำให้นักประวัติศาสตร์หลายคนตั้งคำถามว่า อาจเป็นไปได้ว่าพระนางอเลนันดอร์ พระมารดาเป็นผู้สั่งการแทนก็ได้ ข้อมูลนี้ยังอ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ของพระนางศุภยาลัตในช่วงบั้นปลายชีวิต เมื่อทรงถูกเนรเทศกลับมาอยู่ที่พม่าอีกครั้ง ในช่วงที่พระนางหมดสิ้นอำนาจในพม่าไปแล้วโดยสิ้นเชิง นักประวัติศาสตร์หลายคนมองว่าพระนางศุภยาลัตมีบทบาทสำคัญในการผลักดันพระเจ้าทีบอให้ขึ้นครองราชย์และอาจจะมีส่วนในการตัดสินใจสังหารหมู่ในราชวงศ์ของบอง บางคนมองว่าหญิงเหล็กแห่งราชสำนักที่มีความเด็ดขาด แต่บางคนก็เห็นว่าพระนางเป็นเพียงเครื่องมือของพระมารดา ซึ่งเป็นผู้วางแผนอยู่เบื้องหลัง ทั้งนี้ไม่มีใครทราบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นว่าใครกันแน่ที่เป็นคนสั่ง ทุกข้อมูลล้วนแล้วแต่เกิดจากการวิเคราะห์โดยนักประวัติศาสตร์โดยทั้งสิ้น เพราะพระนางศุภยาลัตเองก็ไม่ได้ยอมรับ และไม่ได้กล่าวโทษว่าใครเป็นคนลงมือทำ เหตุการณ์นี้เป็นรอยด่างในประวัติศาสตร์ราชวงศ์คองบอง และเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ความมั่นคงของราชสำนักพม่าสั่นคลอน จนนำไปสู่การล่มสลายของราชวงศ์ในที่สุด พระนางศุภยาลัตภายหลังใช้ชีวิตอย่างสงบในอินเดีย และเมื่อผู้ถามถึงเหตุการณ์ในอดีต พระนางจะกล่าวเพียงว่า ฉันทำในสิ่งที่ผู้หญิงของกษัตริย์ต้องทำ เพื่อรักษาบัลลังก์ของเขาไว้เพียงเท่านั้น